สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพามา เอ่อ อันนี้คือสวนสัตว์ของผมใช่ไหมถ้าเกิดใครเคยดูเอ่อวันคริสต์มาส สุขสันต์คริสต์มาสนะครับ คือสัตว์มันก็เยอะนะครับ ตอนแรกเยอะกว่านี้อีก แต่ผมไปหาวิธีใหม่ได้ ในการกำจัดสัตว์พวกนี้ สัตว์พวกนี้ทำให้เซิร์ฟเวอร์ของคุณอาจจะ lag ได้ สิ่งที่คุณพึงมีก็นั่นคือ ที เอ็น ที สวัสดีวัวน้อย ไป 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 เอาไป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  เอ่อ ที เอ็น ที กับ อืม โอ้โห เสียงดังมาก กับ เอ่อ redstone นะครับ เพราะว่าเราคงไม่เอาไฟไปจุดข้างใต้น้ำอยู่แล้ว ออกไป โอเคครับ แล้วคราวนี้เราก็ เอาไป เฮ้ย นี่จุดจุดแม่งเลย แล้วก็หนีครับ อืม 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 โอ้ เหลืออีกอันหนึ่ง โอเค พอดี อืม นี่ก็เป็นวิธี เอ่อ ล้าง ล้างบางสวนสัตว์ของเราได้ ในแบบที่มีน้ำ โห อย่าคิดมาก นี่เป็น เอ่อ คลิปอัพเล่นๆนะฮะ อัพเล่นๆ อย่าคิดมาก อัพเล่นๆ แล้วก็ไม่สิ ยังทำไม่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเกิดสมมุติว่าเราบินไม่ได้อะ เราก็ทำงี้เลย ไอ้แกะ เฮ้ย แล้วก็ <laughs> ไอ้พวกนี้อยากตายนักนี่หว่า อืม อืม คือเมื่อกี้ก็มีสัตว์หลายตัวนะครับ ตาย จมน้ำตายนะ หายใจไม่ออกตาย อืม มันก็ลงไป มันก็ไปลงไปแช่น้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็ตาย โง่ไหมล่ะ โอเค โอ้เอ้ย เอ้ย เอ้ย ติด แล้วก็วิ่ง วิ่ง วิ่ง โอ้ย โอ้ย ไม่ทัน อู้ จะเห็นได้ว่า ใครเคยดูปลั๊กอิน เอ่อ สำหรับบูคิดนะครับ แบบว่าไงอะ เอ่อ อะไรนะ เอ่อ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นกับน้ำ เดี๋ยวค่อยกลับมาเคลียร์ ก็ถ้าเกิดใครเคยดูปลั๊กอิน Super Jump นะครับ ก็เอามาใช้ได้เลย แต่แนะนำ Creative ดีกว่า อย่าเอา Survival Mode มาเล่นเลย ตายแล้วเราไม่รับประกันนะครับ เอาละครับ อัพเล่นๆ เออ บายบาย